กล้องบุดีบ่
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เลยต้องเสียให้สบายดี
มื้อนี้มี FC เพิ่น
สบายดี
มายามเนาะฮอดเฮือน
สบายดีบายบาย
มาตั้งแต่
ยังมี ฟลอริดา
อันใดก็อเมริกาบ่
อเมริกา มาอเมริกา
บอกก็ยังบ่อยากถือ
อเมริกา
ฟลอริดา
มันฟลอริดา
ฮะ โอ
มัน้ฟลอริดา
เพิ่นฮักกะมาเนาะแม่นบ่ฮักกะมาอันนั้น
มาเมื่อวาน
เมื่อวานนี่เด้
โอ้มาเมื่อวานนี่กับมาเด้อ
มาลงอุบล
มาลงอุบลบ่เกาะ
อุบลหรืออุดร อุบล
บางกอก
ไอ้นกบ้านมาต่อ
มาดู
แล้วเฮาขี่ยนต์มาต่อลงอุบล
อุบลมันต่อ้
โอ โดย
มันต่อ
ลงอุบล แล้วก็ข้ามมา
โอ้ยใหญ่สุด
แล้วก็มาอันนั้นเพิ่นมากับพี่โตเนาะพี่น้องเนาะ เป็นครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรกเลยนะครั้งแรก
ที่มาลาว
FC
เนอะ
FC
ที่อันนั้น
FC ตัวเจ้ายังไม่เห็นหน้า
โดย
ไม่เห็นหนา
ไปตั้งแต่
อย่างน้อยอย่างน้อยบ่
40 กว่าปีโอ้
40 กว่าปีแล้ว
โดย
คนนั้นขิงหรือเปล่าขิงกี่ปีแล้วขิง
ไปแต่อายุ 10 ปีพุ่นแหละ
ป้าโธ่
นั่นขิงกี่ปีแล้ว
เอื้อยเราอยู่เวียงจันทน์เนาะแม่นบ่บ้านเกิดอยู่เวียงจันทน์
บ้านเกิดอยู่เวียงจันทน์
นั่น
บ่ฮู้สิจำได้หรือบ่เพิ่นว่า
บ่เห็นหรอกเนาะบ่ได้หรอก
บ้านเมืองเราก็เปลี่ยนแปลงไปได้แหละ
บ่ได้หรอกเนาะ
คือสิจื่อบ่ได้แหละ
เลย
จื้อบ่ได้แล้ว
ว้ายบ่ให้เซยเฮ้ย
บ่ให้เสยน่ะ
กับไผอะนะฮะ
ฮะบ่ให้บ่จ้ะ
อยู่กับไผฮึ
จะบ่ย่านบ่จ้ะฮะ จะบ่ย่านบ่ บ่ให้โอเคแล้ว
มาสี่คนเนาะพี่น้องห้าคนโดย
สี่คนละสี่คนสี่คนสี่คน
ทั้งพี่ต่อ
สี่คน สี่คน
แต่ว่าไอดอนเพิ่นบ่ทันบ่อยู่พี่น้องเอ้ย
เอาไปเกี่ยวข้าวมาแล้วเด้อ
ไปค้นเขาซอยเขาพ่นเขาซอยเขา
มันเข้า
แต่กำลังมาแล้วแหละเพิ่นนะ
โอ้ยผู้สาว
ไอ้จะอยู่กับไผฮะเจ้าเคยเห็นเพิ่นบ่
บ่
ฮะ เจ้าเคยเห็นเพิ่นอยู่บ่
โอ้ยผมเลย
อยากลำแท้ บ่ค่อยเห็นหุ่งหรอกพี่น้องกลางคืนนะแม่นางคิงเอากล้องGoPro ถ่ายเนาะบ่มีโทรศัพท์มันบ่งามหั้นนะ
ใช่ โอ้ยเป็นหยังกินน้องเรื่อยๆบ่
อีหล่ะ
กินบ่ฮะ
มาสบายดีป่ะลุงนะ
จ้าสบายดีไหม
โอ้ ย ยายายา
สบายดีบ่ บนไปไหนบ้างบน
โอ้แนมเด้เคยเด้เคยอุ้มแล้วเพิ่นก็แนมนำได้บัดนี้
โอ้ย บ่ บ่ บ่บ่
เอ้ยเคยอุ้มก็แนมนำดี
ไปยังเฮ้ย
บัวบัวให้ เพิ่นเบิ่ง
พูดบางทีหั่นกินเอากินเอากินเป็นบ่หมากกันนี่ก็ได้
กิน ฮะ
กินเป็นบ่
กินเป็นบ่บักบัวนะ
มักบัวเนาะมักบัวหวานเนาะเจ้าก็เคยกินบ่
นี่เป็นบอลนี่
มัก
แม่นบ่
เป็นโดน
เออมีบ่อยู่พู้น
เห็นอยู่คิมทางบ่มีเลยอยู่
สอนสอนนะ
โอ
บ้านหั่นนะ
้แปลว่าเราก็ได้กินได้นี่เนาะ
มีอยู่อะไร หาก็ได้กินโอ
โอ้ย
อ๋อ้
ขี่ กายหนทางเห็นบักบัวอ้ายเบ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 ซื้อ
กำลังหลายในช่วงนี้ยามเพิ่น
โอ้ยผุนแห้งแจ้งดีปะเนี่ยเอ้า
อ่ะ
เฮ้ย
ต้องเปิดแฟลชใส่พี่น้องเพราะว่าแม่นางคิงเอา
จับเอา
GoPro ถ่าย
บักบัวจะเป็นงามหน่อยใหญ่ๆดี
โดยแม่ แต่ว่าอันนั้นน้องบ่กิน
แม่นบ่
โดย
โอ้
บ่กินหมากอันนี้
แปะอยู่เมืองลาวบ่กินได้เฮ้ย
โอ้บ่กินบ่
สงสัยกินว่าเป็นบ่จักเนี่ย
กิน เออ น้ำขิงหันเบิดใจบางทีเบิดละหมากหนึ่งพู
มักแล้วเนี่ย โอ้
เปลือกสาถีบอยู่
เก่งสลาดดีเว้ย
เออ
ก็พอเพิ่นกินแต่น้องบ่กินกินบ่เป็น
อยู่ทงไฮ่ทงนาเดี๋ยวนี้อยู่แถวนี้มีอยู่บ่
บ่มีอีกล่ะหายากเลย
โอ้บ่มีอ่า
เห็นแต่ผู้ใดเนาะ
เนี่ยเจ้าอยากกินบ่
ดุมเซลงมาแม่นบ่
เจ้าอยากกินบ่สิปอกให้กินเด้อ
เออ กินบ่ล่ะหึ
โอ้ยอาปากซะแล้ว
<laughs>
อาปากซะแล้ว ปักมือได้เนี่ยปักมือเจ้าได้
ใจเจ้า
ขออนุญาตถามชื่อเอื้อยชื่อจั่งใดนี่มาอยู่บ่ทันถาม
เออ
ซื้อตู
ตู้
สตูอยู่
เออ
โดย
สคำบ่เฮ้ยคำจะคำ
ตูฮะ อันนี้ก็คำซื้อตู
โอ้โดยเอื้อยตู้กับเอื้อยคำแล้วก็จักอ้ายหยังจักหน่อย
อ่าฮะ ไอ้น้อย
ไอ้น้อย
กับ
ไอ้น้อย
โดย
ไอ้แตง
แต่งเออเขาเขียนหนังสือมาบอก
โอ้
ไม่เอาบ่ให้แล้วมันสิปักมือ
จะสิเบ้เหรอว่าสุด
เป็นครั้งแรกที่เพิ่นมาลาวเนาะพี่น้องหลังจากที่ไปอยู่อันนั้น
ปักมือปักมือ ปักมือ
มีจัก
อิหยังเกาะอเมริกาบ่
โอ้ยอยู่ในหัวเดี๋ยวอเมริกา อเมริกา
40กว่าปีเพิ่นว่าเนาะ
อเมริกา ไปสั่ง
โอ
ไอ้
้อยาก
อยาก
เพิ่นจะกินนั่นน่ะ
ไหลได้อยากไหลได้
เบ้เหรอ
วีละวีละโอ้ยจะมาเฮ็ดหน้าแม่จังซั่น
นี่เอา อันนี้ให้จับซะ
น่ะ
เอาอันนี้ให้จับซะนะ
ว่า
จับเอา
เลย
จับเอา
ซื่นแล้ว
เด้จับเอาเออโอ้ยอย่าเอาเข้าปากเด้อ
เออเอาไปแต่ จะไปเฮ้ย
บอกเข้าปากเด้
โอ้โอ
เป็นไดน้ำขิงมักบ่
เออ
มักบ่นี่น่ะจะมักบ่
มัก โดย
โอ้ยโดยจะมัก
มากพอเพิ่นไปเมื่อเซอั่นซื้อมาฝากโลด
เออ
เออแต่น้องบ่กินกินบ่เป็น
อันนี้โอ้ยใส่สิ
อ๋อกระปอกกินแล้วแล้ว
ก็กินได้อยู่แต่บ่มักกินนะ
บ่มักอะฮะ
เออกันมัก
โดยบ่มักกินโดย
บางคนนะฮะบางคนก็บ่มักนะ
โอ้ยเป็นอย่างจ้ะ
โดยอิหยัง
บ่ได้ใจอยากเลย
โอ้เพิ่นมักว่าติ
อยากแล้ว
อยากได้เลย
โอ้ยให้กินบ่ได้แล้ว
เอาบ่ได้เจ้าสปอนเข้าปาก
ติดคอกินได้แต่นมเจ้าค่ะ
อือฮึ อืม
หาแม่บ่หึ
ใหญ่มาคือสิกินเก่งเนาะ
อือ
โอ้ยเบิ่งเพิ่นปอกแล้วเพิ่นสิกินบัดเดียวได้หั่นน่ะ
แม่น
โอ้สลาด สลาดเด้หั่นน่ะเจ้าน่ะ
เริ่มงอแงเลยเริ่มงอแงเลย
จะกิน
ฮะ
แต่กินน้ำลายแต่ใต้ต้นนะสงสัยตอนต้นหิว
เด้เพิ่นหิวเด้เพิ่นหิว เพิ่นหิวเด้หั่นน่ะ
ว่าพูนเลียอีกรวบๆมา
เออหิ
โอ้
มา
วแล้วอยากกิน
ยหิว
มามา
นมละ
เลยนะเฮ้ยบาปหลานเฮ้ยมันก็เอามาละเฮ้ยเธอ
อยากกินนมแหละ
อ่ะเอานอนลง
ว่าน่ะ ไม่ยอมลงอีกเลย
นอนลงบ่
อยากกินนมแหละ
ฮะ
มานอนเลย
นอนอยู่บ่ต้องใส่แฟตนำเว้าดอกอันนี้
อืม
บ่เห็นหู
โอ้ยไปสั่ง
อ่ะมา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 
โอ้ย
ไปว่ามา
ไปแล้วไปแล้ว
เว้ยเว้ยยิ้มใส่กันอีกล่ะ
อืมเอามาไว้กินเด้อนี่นะเจ้าน่ะฉันจะหมักนะ
ฮะ นี่ มา ยิ้มใส่กันนะสบายดีป่าลูกนะ
ฉันจะหมักเอาไว้กินเด้อ
สบายดีป่าลุง เดี๋ยวไป สบายดีป่าลุงโอ้ย เวลาเพิ่นนอนแน่เด้
เพิ่นบ่ห่วงน เพิ่นบ่ค่ะบ่ห่วงน้องบ่
น้องเอ้ยมีแนวกินอะเดียวเนาะ <laughs> มีแนวกินนะบ่ปานใด
บางคนหันคนอื่นอุ้มหันบ่อุ้มแล้วเพิ่นห่วงน้อง
บ่ไล่คือกันคันบ่มีอันนั้นอันนี้ โดยอีหยังลูกฮะอีหยังไงเบิ่งได้ติฮะจะว่าไผมาจะสิงอแงหงอแงเพิ่นเบิ่งบ่ไหลได้
เพิ่นหิวเด้เบิดแหละเอาอีก
โดย ขี้สุแนวใดขี้สุ ขี้ละคนน้อย
เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
ตัดภาพมาตอนเช้าพี่น้องเอ้ย
มันบ่มีคือตะกี้ดอกเดี๋ยวนี้
เพราะว่า <laughs> FC เพิ่นก็เนาะเมื่อ อันนั้นประมาณ4 ทุ่ม5 ทุ่มพู้นละมั้ง ประมาณนี้เนาะ ก็เฮ็ดเป็ดเฮ็ดกินเฮ็ดยากินข้าวกินน้ำแล้วเว้าเล่นกันจักหน่อยเพิ่นก็เมื่อเนาะ เอื้อยก็อ้ายเพิ่นพี่น้องมา4 คนเนาะ แม่นคิงกับมาแต่เฮ็ดเวียกบ่ได้ถ่ายยามแลงก็ได้ <laughs> ก็เลยมา ตัดภาพมาให้เบิ่งคนน้อยยามเช้า อีพ่อเรามาแต่นะ มาเล่นน้ำอีดาพี่น้อง มาเล่นน้ำคนน้อยขี้แตกบ่เฮ้ยบ่เอ้ยขี้แตกเอ้ยคนมันขี้แตกเว้ย
เออเบิ่งโพดเบิ่งโพดเบิ่งโพด
เปิด
มันหน่อยว่าจะ
เพิ่นอันนั้นใส่กล่องเด้
เตรียม
เพิ่นดื้อใส่กล่องเอ้ย
เตรียมเค ยเข้าเกาะแล้วเด้
เออ ว้าย
เพิ่นเคยเข้าแล้วเด้เพิ่นเคยอันนั้นเด้ฮะ
เอาเอาเอา เอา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 เว้ยสตาร์ใหญ่
อ่า
FC เอ๋ย สตาร์ใหญ่เอาเอาเอาจับกล่องเอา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  ท่านกินข้าวเพลจ้ะพี่น้องเอ้ยฮักกะเดเอาเวียกเนาะ อันนี้กับเพลเลยเที่ยงเลย ว่าท่านอันนั้น คิงค่ำ คิงค่ำมานี่ฮะสิถามตัวหัวเมื่อบ่อันนั้น FC เพิ่นเมื่อคืน ฮะ ตัว FC เมื่อตอนจักโมงเมื่อคืน บ่จ้า <laughs> เขานอนฟ้าบ่ นอนก่อนก็เพิ่นบ่เคยนอนเด้อเมื่อเพิ่นเมื่อพักอยู่เซ
เพิ่นเมื่อเลยบ่ อืม
อีพอเราก็มาแต่หน้านะพี่น้องมื้อนี้เรามาเด่น เขาจะเกี่ยวบ่ทันแล้วเนาะพ่อเนาะ
โอ้ยยังนะฮะ
ยังถุงหนึ่งพี่น้อง
ยังคงบ่สุกเด้แล้ว จะได้ไปนะ
ยังทงหน้าเอาซุก
เอาเลี้ยงก็ว่าแล้วบ่ได้เอาเลี้ยงแล้วคันเราคนหันหาเราหมดครอบครัวบ่ยากแล้วมื้อเดียวสองมื้อก็แล้วแล้ว
ให้เรามาตัดซอยเนาะ
เออเราตัดบาทเดียวแล้ว
นี่ จ้างคนให้อีพ่อเอาพี่น้องเอ้ยบ่มีเวลาไปซอยแล้ว จ้างคนให้เราเอา <laughs> บักแตงพี่น้องบักแตงอันนี้เก็บอยู่สวนดังหวานแม่น้องคิงเองมันเกิดจากธรรมชาตินะพี่น้องเพราะว่าเฮาซื้อนั่นหมากมันมากิน แล้วก็
ได้มันล้น
ในมันแบบว่าเฮาก็บ่ได้เก็บไว้เฮาก็สาดลงไปอันนั้นหลังบ้านลงไปอันนั้นขี้สีขี้ไผ่จังซี่นะ มันก็ได้เกิดเป็นเครือมา เห็นหมากหนึ่งหมากที่สองบ่ทันใหญ่ โดยก็บ่ได้เว้านำเจ้าหรอก หมากที่สองบ่ทันใหญ่พี่น้องเอ้ย
ไปหาตายนั่นนะดุมันมาสุดนะ
สีสุดแล้วบ่ลูกเออสุดบ่
ตาย ตาย
เออสุดนะเบิ่งแม่เมียนอีกนะ อ่ะเนาะพี่น้องกะพอกัน EP หน้าพี่น้อง EP นี้ก็บ่มีหยังได้ ถ่ายให้เอื้อยเพิ่นมาเด่นนำเมื่อวานนี้เนาะแกคลิปกินข้าวกินน้ำกันในช่องไอดอนพู้นแหละพี่น้องเนาะไอดอนเพิ่นเป็นคนถ่าย อันนี้ถ่ายแบบว่าเพิ่นมาเพิ่นก็มาอุ้มลูกสาวแหละเพิ่นก็บ่ได้อันนี้มาเด่นนำอีดามาอุ้มมาเอาแหละ เนาะดีใจได้หลายที่เอื้อยกับอ้ายเพิ่นมาแวะเนาะพอกัน EP หน้าพี่น้อง บ๊ายบาย บ๊ายบาย <laughs> เออเด้อวันเด็ดเป็นเด้อ <laughs> เด็ดเป็นเด้อ